สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับยายจะมากิน ต้มอึ่งแซ่บๆนะครับทุกคน
ต้มยำอึ่ง
เมื่อคืนฝนตกครับ ตาไปอันนี้หามาครับทุกคนนี่ เดี๋ยวตัวนี้ไม่ไข่ ดูตัวนี้ทุกคน โอ้
ไข่
ไข่เต็มอ่ะทุกคน บ้านบ้านเฮาห้อง
ข้าว
ข้าว
อืม
แต่ภาษากลางเขาเรียกอึ่งทุกคน อึ่งข้าวนั่นแหละทุกคน มาครับทุกคนมากินด้วยกัน นี่มีข้าวเหนียวด้วยวันนี้
ยายกินข้าวเจ้ายายกินข้าวเหนียวไม่ได้
มาครับมากินกันเลย แล้วมีช้อนให้ผมไหมเนี่ย
อืมนะ
เดี๋ยวผมไปเอาช้อนกัน เอาช้อนมาแล้วทุกคน
มากินกันกันเด้อ
สวบเลย มาครับทุกคนมากินด้วยกัน ข้าวเที่ยงครับทุกคน นี่ดูไข่ครับ อืม
ทั้งมันทั้งไข่
อืม ไข่อร่อยมากทุกคน ปกติผมก็กินทุกปีอ่ะ ไข่มันแบบสุดยอดอะทุกคน ไออึ่งตัวนี้เขามันกินได้ทั้งตัวเลยนะทุกคน เขาบอกว่ามันกินได้ทั้งตัว อืม อืมเหรอ
มัน
อืมลูกอ่อนทุกคน อืม นี่ทุกคน อันนี้มันครับ มันจะเป็นสีขาวๆทุกคน มาครับมากินด้วยกัน ต้มอึ่งแซ่บๆ
มัน
ฝนตกหนักมากทุกคนเมื่อคืน ตกหนักจริงๆครับ อันนี้ไอ้ยังไงอ๋อ
จับสี
ฉีกบึง โอ้ทุกคน นี่ครับ โอ้ ไข่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่จะตก ให้ตกไม่ได้ทุกคนเสียดาย <laughs> มันอร่อยครับ นี่นะครับมากินด้วยกัน อืม มันทำได้หลายเมนูทุกคนใช่ไหมยาย เอาไปปิ้งก็ได้ทุกคน
ไข่ก็ได้ปิ้งก็ได้
ใช่ อืม จะเอามาทำอย่างนี้มันจะอร่อยทุกคนต้ม
ต้มใส่ใบมะกอก
ใช่ ใบมะกรูด
ใบมะกอก
ฮะใบมะกอก
อืมใบมะกอก
อืม ก็หวานให้หอมๆ อืม ไข่มันเนี่ยนะคือที่สุดอะทุกคนผมบอกเลย อืม
ไม่มีใครติดต้องเลย
นี่ครับ อืม
อืม นี่
อร่อย
อืมไข่ ทั้งไข่ทั้งมัน
อืม ตัวแม่ปะ ดุกมันอ่อนทุกคน อร่อย ไม่รู้บ้านทุกคนจะฝนตกหรือยังนะแต่บ้านผมฝนตกหนักมากเมื่อคืน หนักจริงๆทุกคน <laughs> สตาร์ นี่ทุกคน ขามัน อืม เดี๋ยวไข่ดองน้ำปลาผมจะถ่ายตอนเย็นนะทุกคน ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า หนึ่งตัวนี่คืออิ่มข้าวอ่ะทุกคน นี่
กินข้าวกับยายเลย
หาข้าวมานั่งกินกับผมทุกคน
ยายต้มอึ่ง
อืม หากินยากนะทุกคนผมบอกเลย
บ้านเขาเขาว่าข้าว
อืม หากินยากบ่แม่บ่
อืมปียังมีข้าง
ใช่ปีเดียวมีครั้งเดียวทุกคน นี่ ไข่มันครับ มะเขือเทศทุกคน อร่อย ยายกินข้าวเหนียวไม่ได้ทุกคน ยายเป็นโรคเบาหวาน นะยายนะ
อืม เบาหวานขึ้น
ได้ กินไม่ได้ทุกคน แต่ผมกินคนเดียวเอง <laughs> อืม ขามันครับ ไม่ใช่อร่อยแค่ไข่ไข่นะทุกคนขา แขนตัวมันอร่อยหมดทุกคน อร่อยจริงๆ อืม
หอมใบมะกรูดใบใบมะกอก
อืม หอมหอม อืม อืม คน ตัวไข่ไปไหนหมดอ่ะ ทำไม
ไปค้นเขาเนี่ยให้เขาตากเนี่ย อันนี้ไข่หมด
กิน
ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมีย
<laughs> กินเนื้อมันแทนทุกคน เนื้อก็อร่อยไม่แพ้กัน นี่ครับ อืม อืม
อืม แล้วข้าวหมดจานเลย
อร่อยอะ เนาะ
อืม
<laughs> อ๋อ อร่อยก็แง่ทุกคน
กว่าจะได้กิน
อืม ปีนึงได้กินครั้งเดียว หน้าฝน เนาะ อีกสักคำสองคำก็พอแล้วทุกคน อิ่มแล้วครับ น้ำสักกึ๊บ
ตัวนึงอิ่มเลยนะ
ฮะ
ตัวนึงเก็บอิ่มเลยปะ
อืมถ้าถ้าตัวแบบ ตัวไข่เต็มๆนะทุกคนตัวหนึ่งคืออิ่มอิ่มแน่นอนถ้ามีข้าวเหนียวนะอิ่มทุกคน ขาไปไหนเนี่ย ชอบกินขามันนะเคี้ยวกระดูกอ่อน อยู่นี่ยังได้ยินเสียงเลย อืมสิ ฟังเสียงกระดูกทุกคน
เนี่ยสวรรค์ ฝนมาตกไม่ได้กินอ่ะ
เออจริงๆทุกคน
เอ้า ฝนมาตกก็ไม่ได้กินอ่ะ
อืมต้องรอฝนตกทุกคนถ้าฝนตกตกปุ๊บมันจะออกมาทุกคนมันจะออกมาจากรูมันบอกแม่บอก
อืม
มันจะออกมาจากใต้ดินทุกคนแล้วมันจะขึ้นมา ชาวบ้านเขาก็จะเอาแบตใส่หัวเดิน เดินหาทุกคน
ไม่ใช่ชาวบ้านอ่ะตากับยายเนี่ย
<laughs> ชาวบ้านนั่นแหละเขาหากันเยอะทุกคนหน้าฝนอ่ะมันอร่อยครับ เป็นอาหารแบบยอด
<laughs> ไปตากฝนปวดหัวเลย
ใช่ต้องใส่อันนี้ด้วย อิ่มยังไง
เอ็ม
อืม อร่อยมากทุกคนอย่างนี้ อืม ขนาดยายอายุเยอะยังเคี้ยวกระดูกมันได้ทุกคน
ฟันยายยังมีอยู่อะ
โอ้ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็อร่อยมากครับ อืม
หมด
อืมอืมเคาะถ้วยเลยดู อร่อยจริงๆนะทุกคน อืม ยายถึงครับไอ้อันนี้ถ้วยเลยโอ้โหไม่เหลือโอ้โห โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย นี่ทุกคน อึ้ง